อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการเพิ่มติดตามแฟนเพจนั่นเองนะครับของแพลตฟอร์ม Facebook นะอ่ะแฟนเพจตัวนี้นะครับการเพิ่มติดตามจะดันได้นะครับเนาะสามารถดันได้เลยอ่าดันแฟนเพจของเราขึ้นฟีดนะครับหรือว่าจะเป็นเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือของแฟนเพจนะครับอ่าการเพิ่มผู้ติดตามตัวนี้นะครับจะได้การถูกใจควบคู่มาด้วยเนาะสำหรับคนที่มีปุ่มถูกใจเนาะก็จะมีการควบคู่กันมาด้วยนะครับอ่ะอย่างแรกให้ทุกคนนะครับนี่เลยเข้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ อ่ากดลิงก์ด้านล่างมา มันจะเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับเนาะ ก็สามารถเข้าได้เลย หรือว่าพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากกดลิงก์ด้านล่างก็ เอ เอ็ม ดอลลาร์แบบนี้เลยนะครับอ่าพอมาถึงหน้าต่างนี้ก็สมัครใช้งานกันก่อนเลยนะครับ ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่านงานรหัสผ่านให้ทุกคนนะครับทำการกรอกให้ครบถ้วนเลย อีเมลนั้นสามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงก็ให้ทุกคนทำการมั่วไปเลยนะอ่าแล้วก็ติ๊กช่องนี้เพื่อทำการสมัครใช้งานเนาะอ่าแต่ถ้าใครครับขี้เกียจทำการกรอกเนาะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Google ได้เลยนะครับ ปกติอ่ะก็ลงชื่อเข้าใช้กันนะครับ ปกติไปเลย อ่ะเมื่อเราล็อกอินมาให้ทุกคนนะครับ มาดูที่นี่เลยนะครับ เป็นหัวข้อหมวดหมู่อ่ะหมวดหมู่ตัวนี้นะครับ มีหลากหลายแพลตฟอร์มทุกคนเลือกเลยนะ ก็จะเป็น Facebook นะครับ TikTok ไอ จี อ่ะก็ YouTube อ่า Telegram Twitter นะครับ ไลน์ แล้วก็ Shopee นะครับ เอ ดี โอ ก็มีอ่าถ้าใครนะสนใจได้เพิ่มอะไรนะครับ สามารถอ่ามาดูได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถติดต่อแอดมินได้เลยเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนการติดต่อแอดมินให้ดูทีหลังนะครับ แล้วผมก็จะมาเพิ่มหาหัวข้อเป็นเพิ่มผู้ติดตามโปรอ่าโปรไฟล์กับแฟนเพจไม่เหมือนกันนะครับ โปรไฟล์ก็คือโปรไฟล์ส่วนตัวเนาะอ่าแฟนเพจกับแฟนเพจนะครับ เลือกกันดีๆด้วยอ่าเดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวนี้นะครับถูกใจผู้ติดตามแฟนเพจนะ และดูหัวข้อบริการ บริการนะครับ ทุกคนเลือกได้เลยว่าต้องการตัวไหนนะอ่าก็จะมีหลาย rate ราคา มีตัวรับประกันไม่รับประกันอะไรนะครับ เขาจะเขียนบอกหมดเลยนั่นเองอ่าผมจะเอาเป็นตัวนี้นะอ่าแล้วเจอหัวข้อคำอธิบายนะครับคำว่าหมายเหตุให้ทุกคนนะครับหยุดอ่านก่อน เพราะว่าตรงนี้นะครับสำคัญอ่าถ้าเราใส่ลิงก์ผิดนะครับ หรือว่าแฟนเพจนะไม่ได้ใส่ลิงก์โปรไฟล์ของแฟนเพจก็จะไม่มีการคืนเงินนะครับ ก็ระวังกันไว้ด้วยอ่าเวลาหัวข้อลิงก์นะครับก็นี่ก็คือแฟนเพจที่เปิดทุกอย่างแล้วนะ เปิดสาธารณะทุกอย่างแล้วนะครับ มีปุ่มติดตาม มีปุ่มถูกใจอะไรปกตินะครับทำการก๊อปแล้วก็วางได้เลย แล้วเจอหัวข้อจำนวน อันนี้คือจำนวนยอดผู้ติดตามเนาะที่ต้องการจะเพิ่มนะครับ ก็ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ห้าสิบสูงสุดก็สองแสนอ่ะผมก็ปั๊มไปห้าสิบนะครับอ่าพอค่าใช้จ่ายขึ้นมาให้ทุกคนนะครับกดคำว่าส่งได้เลยอ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ง่ายมากๆเลยอ่าแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับในการทำเนาะอ่าในระหว่างที่ทำการล่อเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดผู้ติดตามเดิมจะมีแปดสิบเก้าคนกับแปดสิบหกนะครับเนาะอ่าเป็นประมาณนี้อ่าแล้วผมจะมาแนะนำเว็บไซต์กันนิดนึงนะครับ จะมีบริการสั่งซื้อบอกเราอ่าเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยอ่าส่วนในหัวข้อแจ้งแอดมินนะครับ ผมบอกไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทีหลังเนาะอาจจะมีหัวข้อวันที่หัวข้อลิงก์ค่าใช้จ่ายบริการสถานะของระบบนะครับ บอกหมดเลยนั่นเองอ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะจะเป็นการเติมเงินนะครับ อ่าแล้วในส่วนหัวข้อการเติมเงินนะครับ ก็จะมีหลากหลายช่องทางให้ทุกคนเลือกเนาะจะมีอยู่ สาม ช่องทางนะครับหลักๆ อาจจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับคริปโตอ่าแล้วก็ Perfect Money นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็จะในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีตัวตรงกลางบอกคือคำแนะนำเนาะเราก็จะทำยังไงนะครับ ให้เติมเงินเข้าเว็บไซต์ได้นะครับ ก็ทำตามคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับเนาะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับอ่าแค่ทำการกรอกยอดเงินไปตรงนี้นะครับ กดคำว่าจ่ายไปตรงนี้นะครับ อ่าสแกนขึ้นมาทันทีนะครับ ให้ทุกคนหยุดอ่าแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะอ่าทำการสแกนไปปุ๊บนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้อ่าภายใน สามสิบ วินาทีนะครับ ไม่เกินแน่นอนนะครับ ยอดเงินก็จะเด้งเข้าทันทีเลยนะครับ ก็การเติมเงินก็ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ เนาะอ่าแล้วหัวข้อหลักต่อไปนะครับ จะเป็นคำว่าตั๋วอ่าตัวตัวนี้นะครับคือการติดต่อแอดมินอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าให้เอาตรงประวัติการสั่งซื้อเนาะอ่าตัวหัวเรื่องนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับอ่าทำการกรอกไปเลยนะครับว่าอ่า อย่างนี้นะครับว่าเขียนเลขออเดอร์เนาะอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปอ่าสมมตินะครับเนาะก็จะเป็นสมมติไปเนาะแล้วก็เขียนข้อความตอบไปเลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนั่นเองนะครับเนาะสอบถามว่าอยากสอบถามอะไรนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาอาจจะทำการดูแลออเดอร์ตัวนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับ ก็อาจติดต่อกันได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยอ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตัวหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับเนาะอ่าหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับจะเหมือนหมวดหมู่เลยนะครับเนาะอ่าเราสามารถติ๊กดาวแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะอ่าพอติ๊กดาวไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นในหัวข้อหมวดหมู่นะครับเนาะตัวนี้ก็ที่เราชื่นชอบเอาไว้นะครับอาจจะเป็นอันที่เราติ๊กดาวหมดเลยนะครับเนาะแบบนี้เลยอ่าก็จะทำให้บริการเร็วขึ้นเนาะถ้าเราสนใจตัวไหนแล้วนะครับ เราสามารถติ๊กดาวไว้ได้ในหัวข้อนี้ และสามารถกดคำว่าดูแล้วก็อ่านคำรายละเอียดเหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องทำการอ่านให้เรียบร้อยเนาะอ่าแล้วก็ตั้งคำสั่งซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับอ่ะก็หมดแล้วนะครับในหัวข้อนี้นะครับอ่ะหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับอ่ะการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นลิงก์แนะนำของใครของมันนะครับลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับ สามารถก๊อปอ่าแล้วก็แจ้งอ่าแล้วก็แจ้งให้เพื่อนได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนอ่าอยากจะปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ หรือว่าจะปั๊มอะไรต่างๆเนาะก็สามารถเอาลิงก์ของเราอ่ะแจ้งไปให้เพื่อนนะครับอ่าแล้วอัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับที่จะได้นะครับก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนเขาเติมยอดอ่า ผ่านลิงก์ของเราเนาะเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเลยนะครับเนาะแบบผมเลยแบบนี้เลยอ่าก็จะได้แบบนี้นะครับอ่า ถ้าใครสนใจนะครับเนาะในการใช้งานเว็บไซต์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามการถูกใจก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะก็รวดเร็วกันมากเลยนะครับแล้วก็มีแถมกันมาด้วยนะครับก็ดีมากๆเลยอ่ะถ้าใครนะสนใจนะครับเพิ่มการถูกใจแล้วติดตามแบบนี้นะหรือว่าจะเป็นการดันแฟนเพจตัวเองเพิ่มความน่าเชื่อถือของเพจนะครับตัวนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับทุกคนสามารถมาใช้ได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช้รหัส Facebook หรือว่าแฟนเพจของเรานั่นเองอ่ะก็ถ้าใครสนใจนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับกดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยเนาะก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ใช้งานดีนะครับเป็นการดันการตลาดโดยแท้เลยนะครับอ่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับ